สวัสดีค่ะ แบ๊วทำคลิปไปเรื่อยนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะคะ
สวัสดีครับ ผมต้นมันครับ
วันนี้เราจะไปตามหาหมอผีใช่ไหมต้นมัน
ใช่ครับ
ไม่รู้นะว่าหมอผีไอตัวนั้นเนี่ยมันจะอยู่ไหนนะ เดี๋ยวเราจะไปตามหากันเลยนะพี่ๆ เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาร่ำลือมานะ ว่ามันมีหมอผีอยู่ตัวหนึ่ง อยู่ทางขึ้นป่าทางเนี้ย แต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้ถ้าขึ้นไปนะจะเจอไอ้หมอผีตัวนั้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะพี่ๆ ก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะ มันมีแบบทางขึ้นไปเลยนะคะพี่ๆ ต้นมันก็ไม่เคยมาทางนี้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ อากาศมันฝนจะตกเลยนะพี่
ใช่ใช่ ฝนนี่แบบตอนที่เราแบบเข้ามาเนี่ยมันก็ครึมๆแล้วนะ
ใช่พี่
แค่เดินทางมาก็เป็นชั่วโมงแล้วนะคะพี่ๆ อันนี้ต้องใช้เวลาตามหาไม่รู้ว่าเราจะตามหาถึงมืดหรือเปล่า ไปทางไหนดีต้นมัน คิดว่าเขาจะอยู่ทางไหน
ข้างบนนี้นะพี่เหมือนมองไปมันมีที่โล่งอยู่นะ
โอเค เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปทางด้านซ้ายนะคะพี่ๆ เมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราเดินทางเนี่ย ระหว่างทางเนี่ยเราเจองูด้วยเนาะต้นมันเนาะ
ใช่พี่
หนึ่งตัว หนึ่งตัวหรือสองตัวไม่รู้อะมันจะมาบอกเหตุอะไรหรือเปล่า
เป็นงูเห่าตัวโคตรยาวเลย
ใช่ตัวใหญ่ด้วยนะเราจะให้ต้นมันนำหน้านะ อาจจะปลอดภัยกว่าเพราะต้นมันเป็นผู้ชายนะคะพี่ๆ ถ้าเจออะไรนะต้นมันแบบ น่าจะแข็งแรงกว่า เป็นไงต้นมัน ความรู้สึกวันนี้คิดว่าเราจะเจอไหมไอ้หมอผีตัวนั้นอะ
ไม่แน่นะพี่
เป็นไง ต้นมันก็ดูลาดเลาอยู่นะ
เป็นดอกไม้
อันนี้เป็นสวนดอกไม้เหรอ
ใช่พี่ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำเก่าเลย
ใช่ ที่สัตว์แบบเอาไว้มากินน้ำนะ
น้ำก็ไม่มีแล้ว
มันเป็นแบบ
นี่เป็นสวนดอกไม้หมดเลย กลับทางเดิมดีกว่า
กลับทางเดิมนะ ทางนี้ดูแบบไอ้หมอผีตัวนั้นไม่น่าอยู่นะ หรือว่าเราจะลองไปดูอีกข้างหนึ่งไหม
ข้างใน
ข้างขวาตอนที่เราเดินขึ้นมา
ใช่
เราก็เดินมาเป็นชั่วโมงแล้วเนาะต้นมันเนาะ
ใช่ไม่เจอเลย
ใช่ยังไม่เจอเลย
หรือว่าเราหลงก็ไม่รู้นะ
เอาไงดีต้นมัน จะเดินขึ้นไปทางตรงหรือว่าจะแหวกไปด้านนี้ อันนี้ ดูต้นมันก่อนนะ ต้นมันจะพาไปทางไหน
ไม่มีรอยเท้าเดินขึ้นไปเลยนะ
อันเนี้ยนะ ชาวบ้านแบบเขาน่าจะเดินขึ้นมาดูนะ อุ้ยมีไม้ด้วย
มันน่าฝั่งลึกเนี่ย นี่ต้นไม้ไม่นานเลย
ไม้ยังแบบสดๆอยู่เลยนะ
ได้วันเดียวเอง
อย่างเงี้ยนะ
ใช่พี่
ต้นมันนี่ก็ชำนาญในการเดินป่ามากๆเลยนะคะพี่ๆ ต้นมันเดินป่ามากี่ปีละ
ได้ปีสองปีเองพี่
ก็ถือว่านานพอสมควรนะ
พี่ต้องเบาๆนะ ฝนจะลง
ใช่ใช่ ฝนตก พี่ๆลองฟังเสียง
ให้ชุดใหญ่เลยรอบนี้
เราน่าจะเปียกนะ
ใช่
แล้วเราจะตามหาเจออีกไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ โอ้โห เราก็แบบเดินทางมาก็เป็นชั่วโมงแล้ว ขนาดเดินตามหาก็เป็นชั่วโมงกว่าแล้วนะคะพี่ๆ จะหาเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม
เพราะในป่าเนี่ยมันไม่ใช่แบบที่แคบๆนะคะพี่ๆมันก็กว้างมากๆเลยนะ
ที่ซับซ้อนมากเลย
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ซับซ้อนจริง หรือว่าเราจะนั่งตรงนี้ก่อนต้นมัน สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินไป
ก็ได้นะ
พี่ๆเดี๋ยวเราจะขอนั่งพักตรงนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ถ้าออกเดินทางอีกรอบหนึ่งอ่ะจะถ่ายพี่ๆดูนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ๆเราสองคนก็พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วเนาะต้นมันเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราเนี่ยพักมาเป็นแบบ หลายชั่วโมงแล้วนะ หลายชั่วโมงแบบรู้สึกว่านานแล้วนะคะพี่ๆเราก็จะออกเดินทางไปตามหาหมอผีนั้นอีกรอบหนึ่งนะแต่ว่าฝนเนี่ยก็ยังไม่หยุดตกเลยนะคะพี่ๆไปกันเลยค่ะ ไปพี่
เราว่าเรากลับดีกว่าไหม
ๆก
อืม
ลับเลยเหรอหรือว่าจะเดินขึ้นไปซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ฟ้ายิ่งนานมัน
เอาไงดี
จะหนักกว่าเดิมนะฝน
ตามใจต้นมันนะเพราะว่าต้นมันเนี่ยจะนำทางหนูนะคะพี่ๆรอดูนะต้นมันจะพาเดินไปทางไหนหรือว่า มัน แปลกๆนะมันเหมือนความรู้สึกไว้หมอผีนะอยู่ใกล้ๆตัวเรานะ
อืม เหมือนก็เริ่มว่าไม่ดีเหมือนกันละ
แล้วฝนก็ตกด้วยนะ
อืม
ฟ้าแบบออกครึมๆนะพี่ๆถ้าแบบเจอในความเป็นจริงแล้วมันออกครึมๆนะ
เฮ้ยใครอะพี่
ไหนวะ เฮ้ยใครวะ หรือว่าจะเป็นไอ้หมอผี
ลุง ลุง ไม่ตอบด้วย
ไม่ตอบ
ไม่มีใครนอนอยู่นั่นนะ
เฮ้ย
ไม่ใส่เสื้อด้วย ไม่ใช่แล้วมั้ง
ต้นมัน
เริ่มไม่ดีแล้ว
ดีๆไปดีๆระวังตัวด้วย ถ้าพวกเราโดนมันทำร้ายล่ะ
ลุง ลุง สวดมนต์อะไรวะ
เฮ้ยพี่ หรือว่าจะเป็นไอ้หมอผี
อืม
เฮ้ยถ้ามันทำเราอะ ถ้ามันทำร้ายเราเนี่ย
กูตาย
น่ากลัวมากๆฝนก็ตกหนักขึ้นเลยนะพี่ๆต้องเดินเบาๆนะ
ทำอะไร ทำอะไร มึงเป็นใคร มึงจะทำอะไร มึงคือใคร ฮะ มึงโดนแน่
เฮ้ย มันจับคนมานะพี่ เอาไงดีต้นมัน
ลองเรียกดู
เอง อุ้ยเขาไม่ฟื้นเลยอะ เขาไม่ฟื้นเลยนะ เนี่ย อุ้ย พอรู้สึกตัวละ อุ้ย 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 ต้นมันระวังตัว เฮ้ย เราก็ไม่กล้าเข้าไปช่วยด้วยอะพี่ๆ เพราะเราก็ดูน้องคนนี้อยู่นะ ต้นมันระวังตัวด้วยนะ โอ้ ฝนก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะพี่ๆ อุ้ย
มึงทำเหรอ
โอ้ ต้นมันเอาหินทุบหัวมันเลยนะ
พี่มีเชือกไหม
เราก็ไม่ได้เอาเชือกมาด้วยนี่ หรือว่าเราจะไปขุดหลุมฝังมันก่อน
มันไม่ตายดิ มันอึด
อ๋อ มันไม่ตายใช่ไหม
เออ
โห จะเอาอะไรเนี่ย เราก็มากันแค่สองคนนะคะพี่ๆ หนูก็ช่วยต้นมันไม่ได้ด้วยนะ
ไป พี่รีบหนีก่อนเลย
ต้นมันระวังตัวด้วยนะ
ไปเลย
โอเค โอเค น้องเร็ว โห ฝนก็ตกหนักมากๆเลย นี่ต้นมันก็ให้เราหนีมาก่อนนะ ต้นมันก็ต่ำลงมาแล้วนะพี่ๆ เป็นไงต้นมัน มันสลบแล้วใช่ไหม เออ เราก็รีบหนี เราจะจบคลิปตรงนี้เลยไหมต้นมัน
เออ ได้ ได้ มันสลบแล้ว
มันสลบแล้วใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเราจะขอจบคลิปก่อนนะพี่ๆ ไปต้นมันเร็ว